โอเค เดี๋ยววันนี้เรามา test ให้ก่อนส่งแล้วกันนะครับผมก็ตัวเนี้ยเป็นมิกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ สามารถไร้สายออกไปได้นะครับผมเดี๋ยว ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีเสาเข้าไปให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเสาให้ ทีนี้เรามาบอกวิธีถ้าเวลาได้ของกันไปแล้วนะครับ เราจะเปิดยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำตามคลิปเนี้ยง่าย ๆเลยนะครับผมขั้นตอนก็คือตอนนี้เราเป็นมิกใช่ไหมครับ แล้วสมมุติว่าไอเนี่ยคือเป็น power นะครับที่มันใส่ในตู้บลูทูธเนี่ยไอตัวเนี้ย power ที่มันใส่ในตู้บลูทูธนะครับหรือจะเป็น power บ้านก็ได้ที่มันมีบลูทูธอะ หรือเครื่องเสียงรถยนต์ได้หมด แต่ผมก็เอาตัวเนี้ยมาเป็น ตัวที่เราจะต้องจับมันนะสมมตินี่เราต่อลำโพงเนี่ยพวกเนี้ยเราต่อ โอเค วิธีการเปิดเครื่องก็คือนี่นะครับจะมีวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับบอกไอ้นี่มีแบตในตัวนะเวลาถือคือถือไร้สายอย่างนี้ได้เลยเนี่ยยกไปไหนได้เลย นะครับ เป็นแท่นวางมิกให้ ในตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ มันเป็นพลาสติก โอเค นี่นะครับ เห็น สวิตช์นะครับผมสวิตช์เราจะมีสวิตช์ตัวนี้ผมจะเปิดไปให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งมัน นะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่จะไปจับกับบลูทูธตัวนู้นนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนวิธีแรกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดลงไอ้ส่วนไอ้ตัวนี้มันจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะ นี่เรากดลงปึ้ง นะ กดลงนี่กดลงปุ๊บเนี่ยติดแล้วเห็นไหม 12.6 โวลต์ทุกอย่างเครื่องติดหมด นะครับผม ติดหมดเลย ทีนี้ เราก็ทำการ ตัวนี้นะครับ เปิดหมวดนี้นะครับ กดตัวสุดท้ายเลยตึ้ง ขึ้นหมวดบลูทูธแล้วเห็นไหม ปุ๊บแล้วก็มาจับ กับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว นี่นะครับ พอกดตัวสุดท้ายมันขึ้นหมวดบลูทูธใช่ไหมมันให้จับคู่ มันจะชื่อนี่เลย RGL 04 กดจับไป นะครับ แค่นี้จับคู่ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปจับข้างบนแล้วนี่ จับคู่แล้ว แค่นี้ครับเสร็จเลย เสร็จแล้วเราก็รอเปิดเพลง เดี๋ยวเรารอเปิดเพลงนะครับ ทีนี้เราเปิดเรียบร้อยแล้วนะโอเค เรามาเปิด power amp ตัวนี้นะครับ เปิด power amp ของเรา
Bluetooth mode.
เนี่ยมันจะร้องบลูทูธแต่มันยังไม่จับหรอกครับ มันรอเรากดดันสวิตช์นี่นะครับ แต่วิธีการจับคือให้ดันขึ้น1ทีแล้วก็ดันลงเลยเหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปจับเนี่ยจับแล้วเห็นไหมง่ายเลยนิดเดียว แบบสะดวกสบายมาก อันนี้ลูกค้าบอกขอเสา สูงๆหน่อยเพื่อระยะไกลโอเคผมจัดให้ นะครับผมทีนี้พอเพลงมาไม่ต้องทำอะไรมากเลยนี่ เลื่อนขึ้นไปทางซ้ายมันก็เล่นแล้ว เห็นไหมครับผม อยากให้ได้ดังก็คือมาปรับที่แอมเรา นะครับ เพิ่มที่แอมเรา นะครับผมนี่ทาง R นะครับอันนี้ทางเอ้ยนี่ทาง L R เห็นไหม เอาขึ้นพร้อมกัน และอยากได้เสียงไหนก็เป็น ระบบเสียง7เสียง EQ เนี่ยมันก็เหมือนปีเลยตอนเนี้ยมันมาใหม่เนี่ย โป๊ะเสียงโป๊ะขึ้น อยากได้แหลม นะ อยากได้เบสก็เอาตรงนี้ขึ้น มันก็ตึบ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 เลยถ้าเบสนะครับผมก็เล่นจะชุดใหญ่ได้เลยเครื่องเสียงรถยนต์เครื่องเสียงบ้านกลางแจ้งและก็ตู้บลูทูธทั่วไปได้หมด เนี่ย คือมันได้เปรียบนะตรงนี้คือ มันเหมือนปีและ7เสียงและ1 2 3 4 5 6 7เหมือนปีเลยแหลมแหลม กลางกลาง mid low mid bass แล้วก็เบสนะครับตัวนี้จะดีมากที่สามารถเปิดเพลงได้ส่วนตัวนี้ไว้ร้องไมค์1ตัว1ตัวกีตาร์กลองแล้วแต่ นะครับตัวนี้ก็คือไร้สายเลย วิธี การเล่นก็ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ก็อย่าให้มันต่ำกว่า11โวลต์นะ ก็ขอฝากมิกไร้สายทัศน์12โวลต์ไว้ด้วย แรง เสียงใส และก็ใช้งานง่ายนะครับสวัสดีครับ